สวัสดีครับ ผมนายธนดล คงคะนันท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อมาร์คนะครับผม ตอนนี้นะผมก็กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ NONTHABURI SBAC นะครับ แผนก ไอ ที นะครับผม หรือ Information Technology นั่นเองนะครับ ที่ผมนะครับผมได้เลือกเข้ามาที่ สาขา ไอ ที นี้นะครับผม เป็นเพราะว่าผมนะครับมีความชื่นชอบในการเขียนโปรแกรม ในการเขียนเว็บไซต์ต่างๆ รวมไปถึงในการเขียนแอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็การออกแบบต่างๆด้วยนั่นเองนะครับในระหว่างที่ผมเรียนอยู่นะครับผมก็ได้ช่องทางการหารายได้จากหลาย ๆ ทางเลยนะครับผม เริ่มต้นไปจากที่หนึ่งนะครับผมก็คือทางวิทยาลัยเนี่ยก็มีการ ให้ contact ต่างๆ เกี่ยวกับลูกค้านะครับผมเข้ามาส่วนตัวบ้างก็มีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมผมได้นำในส่วนของ เทคนิคนะครับผมต่างๆนะครับผมที่ได้ศึกษานะครับผมแล้วก็เล่าเรียนในการ เขียนโปรแกรมต่างๆ ที่วิทยาลัยแห่งนี้มาพัฒนาตัวเองนะครับผมเพื่อให้ได้ประสบการณ์ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยนะครับผมรวมไปถึงคณะครูอาจารย์ด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็หาเงินแล้วก็หารายได้ในช่วงระหว่างเรียน รวมไปถึงฐานลูกค้าของผมเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นมากเช่นเดียวกันนะครับผมเกรดเอาไว้หางานประสบการณ์เอาไว้หาเงินนะครับ